วันนี้เราจะเห็นว่าสถานการณ์มีการแพร่ระบาดมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ผมก็อยากจะพูดกับพวกเราทุกคน ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะจนมากเกินไปนะครับ เมื่อใดก็ตามที่คนไทยรวมพลังเป็นหนึ่ง นะทั้งรักตัวเองรักคนอื่นรักครอบครัวรักสังคมรักประเทศชาติทุกอย่างแก้ได้หมดประเทศไทยต้องชนะ
สวัสดีครับ ผมนายสวนศักดิ์แก้วรัตน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลท่าจีอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงได้ทำกิจกรรมมาเป็นเวลา หลายปีแล้ว แล้วก็ได้พยายามชักนำชาวบ้านมาทำกิจกรรมเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวบ้านก็ได้หาความรู้เกี่ยวกับอาชีพเสริมเพื่อทำรายได้ให้กับครัวเรือน ทางผู้นำหมู่บ้านผมผู้ใหญ่บ้านก็ พยายามพยายามไปศึกษาดูงานต่างๆเพื่อเอามาพัฒนาหมู่บ้านให้หมู่บ้านอยู่ดีมีสุขเช่นพัฒนาสังคมหรือมวลชน ให้ รู้รักษามัคคีและก็พัฒนาเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี
คือว่าต้นแรกก็คือหั่นมาปลูกกินเองก่อนพวกประเภทผักนี่คือมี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 ทุกอย่างที่ปลูกบนบวงนี่ก็คือมีผักกาด มีคะน้าแล้วก็มีกวางตุ้งส่วนไม้ก็ขายเพราะว่าคือถ้ากินเองคือมันก็กินไม่ทันเฉลี่ยวันหนึ่งนะ ก็คือสี่ร้อยนี่ไม่กล้าสักวันไอ้มาวันมันก็มีชาวบ้านมาวันนี้ก็คือเราให้ถ้าถามว่ามีทุกอย่างไหมเหมือนนุ่นก็มีต้นรองต้นก็มีได้ขายรถวี
หมู่สองบ้านนาลึกโดยมาก ก็ได้ปลูกผักสวนครัวเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์เพื่อบำรุงชีวิตประหยัดเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในครัวเรือนในช่วงนี้การแพร่ระบาดของโรคโควิดชาวบ้านก็ได้ปลูกผักสวนครัวหรือทำข้าวไร่กินเพื่อ กักตุนเมื่อมีเหตุการระบาดของโรคโควิดเกิดขึ้นอย่างนี้ ก็คิดว่ากินได้ตลอด ส่วนหมู่บ้านก็ได้ปลูก ถนน กินได้ก็เป็นระยะทางสองกิโลเพื่อชาวบ้านได้กินได้ทานได้จะมีอะไรเกิดขึ้นการแพร่ระบาดของโรคโควิดรู้จักประหยัดชาวบ้านก็อยู่ได้คิดว่าหมู่บ้านหมู่สองบ้านนาลึกอยู่เย็นเป็นสุขตลอดครับ